It's Bergkamp! Bergkamp! It's out. Ambition must be complemented by Really well taken goal. The beauty curled in effortlessly. You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable. Off to a spectacular start.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผม bomzaghi4 นะครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะพาไปดูนักเตะตัวใหม่ล่าสุดของ PES สองพันยี่สิบ นะฮะเดนิสเบิร์กแคมป์ครับผมมาในเวอร์ชัน Iconic Moment นะฮะซึ่งผมเคย preview ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกันบ้างครับผมว่าจะเก่งสักแค่ไหนแล้วก็น่าใช้หรือเปล่าเด็กปืนไปดูกันเลยครับ สำหรับเบิร์กแคมป์เวอร์ชันนี้นะฮะเป็นเวอร์ชั่นที่เล่นตามตำแหน่งหลักก็คือ เอส เอส นะฮะ Second Striker กองหน้าตัวต่ำนะฮะจะมี Overall อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใส่ชุดโมเดลอื่นนะฮะก็จะตกลงไปที่ เก้าสิบหก นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอส เอส ซี เอฟ นะฮะเนี่ยฮะ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะตัน เก้าสิบเก้า นะครับใส่ชุดโมเดลของ Arsenal นะถ้าใส่โมเดลอื่นก็จะ เก้าสิบเจ็ด นะครับเนี่ยฮะ เอส เอส เนี่ย เก้าสิบแปด นะครับใส่ชุดโมเดลอื่นก็ drop ลงไป สอง แต้มเป็น เก้าสิบหก นะฮะเช่นกันกับ ซี เอฟ นะฮะ เก้าสิบแปด นะครับสำหรับโมเดล Arsenal นะครับผมก็หมายความว่าค่าพลังที่เดนิสเบิร์กแคมป์ยืนแล้วมีพลังมากที่สุดก็คือ เอ เอ็ม เอฟ ครับจะมี Overall อยู่ที่ เก้าสิบเก้า แล้วใส่ชุดโมเดลของ Arsenal นะครับความสามารถของเขานะฮะจะหนักไปในเรื่องของการเลี้ยงบอลแล้วก็การเล่นเกมลุกครับผมการเล่นเกมลุก เก้าสิบแปด ครับการ ควบคุมบอลนะครับ เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบแปดเอ่อเลี้ยงบอลที่ความเร็วต่ำ เก้าสิบเก้า นะครับผมแล้วก็ส่งสั้นก็ดีครับ เก้าสิบแปด ส่งยาว เก้าสิบเอ็ด ครับจบสกอร์ก็ดีครับผม เก้าสิบหก นะฮะแล้วก็ยิงฟรีคิกก็พอได้นะครับปั่นซ้ายก็ได้นิดนึงนะฮะท่านผู้ชม Kicking Power ยิงแรง เก้าสิบสาม ครับผมแต่ว่าอาจจะมีจุดอ่อนในเรื่องของความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ความเร็วนะครับผมส่วนอื่นๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับ แล้วก็สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงก็คือ stamina ครับผมอันนี้มีค่าที่น้อยนะครับสำหรับ skill นะครับผมเบิร์กแคมป์ก็จะมี skill เต็ม max สิบ skill นะครับผมก็มี skill ความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอลสอง skill นะฮะมี Sombrero กับ Step on Ball Control นะฮะ ส่วน skill ยิงนะครับผมก็มีปั่นไกล long range drive นะครับ chip shot control ยิงชิปนะครับ long range shooting ยิงพุ่งพุ่งยิงแรงๆนะครับผม acrobatic finishing นะฮะ first time shot ยิงจังหวะเดียวนะครับแล้วก็มี skill ส่งด้วยนะฮะ one touch pass นะครับ playing style ของเขาจะเป็น creative playmaker นะครับ สำหรับเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะนี่คือโฉมหน้าแรกของเขาใน PES สองพันยี่สิบ นะฮะในเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับผมก็ไม่มีเบิร์กแคมป์แม้กระทั่งเวอร์ชันที่เป็น Legend Player มาก่อนเลยนะครับผมนี่น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนปืนใหญ่หลายคนนะฮะแต่ก็ มีหลายคนที่อยากจะเห็นเทอรี่อองลีนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าก็บอกนะตรงนี้นะฮะคือมันขึ้นอยู่กับลิขสิทธิ์ของโคนามิ
Most idyllic of days.
ด้วยนะครับผมคืออองลีเป็นตำนานอาร์เซนอลก็
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
จริงนะฮะแต่มันน่าจะ มีปัจจัย อื่นๆหลายอย่างนะครับผมที่จะ
and it means so very, very much.
เอานักเตะ ตำนานแต่ละคนเนี่ยมาหรือเปล่า นะฮะ
The scene could not.
นักเตะบางคนเนี่ยเขาจะมี
What a goal!
ลิขสิทธิ์
Well,
โดยตรงกับค่ายบางค่ายนะฮะทำให้อาจจะมีบางข้อบางเงื่อนไขที่ไม่สามารถที่จะไปปรากฏตัวอีกเกมหนึ่งได้นะฮะหลายคนน่าจะทราบดีเนาะอย่างเช่นนักเตะบางคนนะฮะก็อาจจะไม่ปรากฏในอีกเกมหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับผมอองลีก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเบิร์กแคมป์กันก่อนนะฮะเพชฌฆาตภูเขาน้ำแข็งนะครับคือฉายาของเขานะฮะความนิ่งของเขานะครับผมการเลี้ยงบอลเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะนี่เป็นจุดเด่นของเขานะครับผมคือตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะก็คงเป็นตัว Playmaker นะตาม Playing Style ของเขาก็คือตัวทำเกมนะฮะ Creative Playmaker นะครับซึ่ง Playmaker เนี่ยตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือ เอ เอ็ม เอฟ นะฮะตัวปั้นเกมนะครับผมกองกลางตัวรุกนะครับผมน่าจะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด แต่ว่ามันจะมีบางแผนนะฮะที่มี เอส เอส แล้วยืนต่ำนิดนึงนะฮะยืนต่ำกว่ากองหน้าตัวเป้ากับ ซี เอฟ เนี่ยผมว่าอันนั้นก็อาจจะยืนได้นะฮะถ้าเกิดว่าแผนไหนมี ซี เอฟ สองคนนะฮะแล้ว เอส เอส เนี่ยยืนต่ำกว่า ซี เอฟ นิดนึงเนี่ยก็น่าจะจับเบิร์กแคมป์ไปยืนได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แผนที่น่าจะเหมาะสมกับเขามากที่สุดก็คงเป็นแผนที่มี เอ เอ็ม เอฟ นะ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดแผนไหนที่มี เอ เอ็ม เอฟ คนเดียวเนี่ยเบิร์กแคมป์ก็น่าจะเหมาะสมกับเขาเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมคือใช้เบิร์กแคมป์เนี่ยยืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ ตัวเดียวเลยนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่คอยบัญชาการเกมรุกนะครับผมเป็นตัวพักบอลนะครับผมจ่ายบอลก็ดีหรือว่าจะยิงไกลก็ดีครับผมคือเขามีความสามารถที่หลากหลายนะในเรื่องของการครองบอลเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วแถมมีการยิงที่ดีครับผมมี skill ยิงไกลด้วยนะฮะมีทั้ง long range shooting นะครับผมใครชอบจังหวะยิงแรงๆนะฮะหรือว่าจะเป็น long range drive นะครับผมปั่นไกลนะครับผมแล้วแต่จังหวะบอลแล้วกันนะอันนี้เป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่ยิงได้ดีนะฮะถึงแม้ว่าจะไปล็อกเข้าเท้าซ้ายนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าลูกบอลมันพุ่งแรงนะครับผม Kicking Power เก้าสิบสาม แล้ว Finishing ก็ เก้าสิบ ปลายๆเนี่ยถือว่าดีแล้วนะฮะท่านผู้ชมสำหรับ เอ เอ็ม เอฟ นะฮะแล้วก็ที่น่าจะเป็นที่น่าพอใจก็คือมี skill ยิงสนับสนุนด้วยนะฮะท่านผู้ชมทำให้การมีส่วนร่วมกับเขาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เป็นตัว Playmaker ตัวทำเกมอย่างเดียวนะยังสามารถจบสกอร์ได้ด้วยฟรีคิกนะครับผมก็ยังสามารถทำได้ดีนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะไปเทียบเท่ากับนักเตะ Playmaker ตัวอื่นที่มีค่าความสามารถในการยิงลูก set piece สูงๆไม่ได้นะฮะแต่ว่าเบิร์กแคมป์เนี่ยถ้าเกิดว่ามือเรานิ่งนะฮะท่านผู้ชมแม้ว่าจะมี set piece taking ที่ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็ยังสามารถยิงเป็นประตูได้ดีครับเพราะว่าเขามี finishing สูงแล้วก็มีค่าพลังการปั่นที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะท่านผู้ชม ส่วนเรื่องของการครองบอลนะครับผมอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะการทำเกมของเขานะครับผม
Jim, what are you thinking?
บางจังหวะนะครับผมอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ balance นะครับมีค่าอยู่ที่
Play, real class. Bergkamp simply didn't do anything wrong.
เก้า สิบเอ็ดนะฮะถึงแม้ ว่าการครองบอลนะครับผม
He was thwarted by brilliance.
การควบคุมบอลเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หมดเลยเทียบเท่ากับเมสซี่นะแต่ว่าไอตัว balance เนี่ยนะครับผมเป็นปัญหานิดนึงนะ
Hardly anything between the sides.
balance เก้าสิบเอ็ด นะฮะถ้าท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามัน balance เก้าสิบเก้า เนี่ยจะครองบอลแล้วพลิ้วมากกว่านี้นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ skill ที่สนับสนุนในการครองบอลของเขาเนี่ยมีแค่ step on ball control กับ sombrero นะฮะซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะไม่มี muscle turn นะฮะ double touch อะไรพวกนี้ไม่มีนะมันก็ขึ้นอยู่กับ ชีวิตจริงของเขาเนาะเพราะเขาไม่เคยชาใช้ท่วงท่าลีลาแบบนั้นนะฮะ skill นั้นก็เลยไม่มีนะอันนี้คือทีมงานโคนามิเขาก็ออกแบบมาให้ตรงกับชีวิตจริงนะฮะท่านผู้ชม
Bergkamp.
ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงของเขาเนี่ยการครองบอลนะครับผมการควบคุมบอลการจ่ายบอลการเป็น playmaker นะฮะความเยือกเย็นของเขาเนี่ยเป็นจุดเด่นของเบิร์กแคมป์นะฮะแต่ว่าผมมองว่าบางจังหวะนะครับผมในการ
Surely a
เอี้ยวตัวพลิกหลบโยก
free kick.
หลบเนี่ยมันอาจจะ
Well, he was the one player you had to keep away from the area.
ยังไม่คล่องเท่าไหร่ นะฮะแน่นอนว่ามัน ยัง
Not the best way to do it, though.
ไม่ถึงขั้นเมสซี่ยังไม่ถึงขั้นนักเตะ ที่ครองบอล
That matter, they just need that
ระดับเทพๆของ เกมนะครับอย่างมาราโดน่าโรนัลดินโญ่อาจจะยังไม่ถึงระดับนั้นนะฮะท่านผู้ชมอาจจะด้วยมาจากตัว
lucky break.
balance เนี่ยมันอาจจะมีค่าน้อยไปหน่อยนะผมว่าน้อยในกรณีหมายถึงว่าเบิร์กแคมป์จริงๆน่าจะมีค่ามากกว่านี้ไงอาจจะ เก้าสิบ ไปปลายเก้าสิบกลางๆจะ perfect มากนะครับในเรื่องของการครองบอลแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ถือว่า เก่งแล้วนะโหดแล้วนะครับสำหรับสำหรับเรื่องของการครองบอลเพียงแต่ความรู้สึก
Ah, the invitation was received with such a clever run.
ส่วนตัวผมอาจจะ คิดว่าน่าจะมากกว่านี้นะฮะน่าจะให้เบิร์กแคมป์มากกว่านี้นะฮะสำหรับ balance นะครับ ส่วนจุดอ่อนของเบิร์กแคมป์นะครับหลายคนก็คงจะเห็นได้เป็นอย่างดีนะฮะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของความเร็วนะครับผมบางจังหวะนะฮะจังหวะสวนกลับนะครับก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะเขาอาจจะวิ่งช้าไปหน่อยนะครับทำให้โดนวิ่งประกบไวนะครับการแก้ไขคือเราต้องออกบอลให้ไวนะฮะถ้าเกิดว่าเบิร์กแคมป์เป็นตัวที่พาบอลไปกับเท้าเองนะฮะโดนประกบเนี่ยความแข็งแกร่งก็มีน้อยนะครับความเร็วก็มีน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องถ่ายบอลออกให้ไวนะฮะถ้าเกิดว่าโดนเข้าปะทะตรงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่โดนเข้าปะทะนะครับได้มีมุมยิงก็ยิงนะฮะได้มีมุมปั่นก็ปั่นนะครับผมหลายๆครั้งเนี่ยเราสามารถยิงไกลโดยใช้ long range shooting ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจังหวะที่จะต้องปั่นนะครับก็สามารถใช้ long range drive ได้นะฮะเดี๋ยวให้ดูบางจังหวะนะครับ
Balance right to sort this out.
ดูจังหวะนี้ครับนี่สุดสวย
Must be
long range drive ครับเป็น skill ปั่นไกลนะฮะ
The second half off to
ตำแหน่งที่เขายืนคือ เอ เอ็ม เอฟ นะฮะคือเขาจะยืนตรงกลางนะครับโอกาสที่จะยิงปั่นด้วยเท้าขวาเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะแต่ถ้าเกิดมีก็ปั่นได้เลยครับท่านผู้ชมแบบนี้นะฮะสุดสวยครับมุมนี้ยังสวยฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีค่า curl หรือค่าพลังปั่นการปั่น side เนี่ยไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามี skill long range drive ด้วยไงมันก็เพิ่มประสิทธิภาพในการปั่นนะฮะ ทำให้จังหวะแบบนี้เนี่ย น่าเล่นมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับสำหรับจังหวะแต่ละจังหวะเนี่ยผมมองว่าไม่ได้เล่นยากเลยนะครับผมสำหรับเบิร์กแคมป์นะฮะครองบอลง่ายนะครับผมแต่แค่บอกว่าไอ้บางจังหวะเนี่ยมันอาจจะพลิกยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการครองบอลการลากเลื้อยการคึงอะไรพวกนี้ครับทำได้ดีฮะดูดูการคึงนะครับเนี่ยครองบอลไปกับเท้าดีนะฮะท่านผู้ชมแต่จังหวะพลิกตัวหรือว่า จังหวะที่มันต้องใช้ balance เนี่ยอาจจะยังไม่สุดนะฮะยังไม่สุดเท่ากับเมสซี่หรือว่ามาราโดน่ายังไม่ถึงระดับนั้นนะครับผมบางคนอาจจะนึกแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเมสซี่หรือมาราโดน่านะฮะสองคนนั้นเนี่ยครองบอลดีมากนะครับดีที่สุดในเกมนะสองคนนั้นนะครับยังไม่ถึงระดับนั้นนะฮะท่านผู้ชม แต่ในเรื่องของความนิ่งนะครับผมมันขึ้นอยู่กับนิ้วของเรานะอย่างที่ผมบอกในคลิป preview ไปนะครับผมเพชฌฆาตภูเขาน้ำแข็งเป็นฉายาของเดนิสเบิร์กแคมป์คือความนิ่งของเขาความเยือกเย็นของเขานะครับแต่ว่าความเยือกเย็นของนิ้วเราเนี่ยเป็นสาเหตุหลักดูฮะเราต้องเยือกเย็นครับท่านผู้ชมดูฮะพลิกสวยครับผิวดีครับครองบอลดีอยู่กับเท้าดีสวยงามมากนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับใครเปิดได้ดีใจด้วยครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ